ครับ
ท่าน
บ่าวเฒ่าขาเลาะรอมาทำบุญอยู่อำเภอไชยวานครับก็มีงานฉลองโบสถ์ของ
ของขั้วเฮ้านะครับคือลงขั้วกลางได้เลยนะครับเด้อ เพราะว่ายังอีกหลายมือที่ทางคณะกรรมการ
มีเจ้าหน้าที่มาดูแลความสงบให้ผม
จะจะเป็นสถานที่นะครับ
ได้ถามว่างานอ่าของเฮามีจักมือครับผม
เอ่องานมีสองมื้อครับ อัน
กุญแจมอเตอร์ไซค์รถนะครับที่ทำหาย
วันที่สิบเอ็ด เอ้ยวันที่สิบสองกับวันที่สิบสาม
ตอนนี้มาบ่ได้เลยนะครับเด้อเพราะว่าเอาไปแล้ว
มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย
หาอีกแต่ยังมาเห็นยังไม่มีผู้
มื้อวานก็มี การเอ่อ
นำมานะครับ
สวดมนต์สวดพุทธมนต์
มีเจ้าเดียวไปแล้ว
ครับผม
สายสีสมบ่เห็นเด้อครับครับมี
ฉลองอุโบสถหลังใหม่นี่ครับ
ครับผม
ผู้ที่เก็บ
โดย
กุญแจรถจักรยานยนต์ได้นะครับก็
พ่อแม่ครูบาอาจารย์จากหลายจังหวัด
ขอความกรุณา
ครับผม
ได้นำมอบที่กองบริการนะครับ
มาสวดมนต์ แล้วก็ ยามคืนก็มีเอ่อพระมาสวดไอ้พุทธาภิเษกอีก
ครับผม
หมดคืน
ครับผม
ร่วมกับแม่ชี
ครับผม
ครับ
อ่าครับครับ
บาดนี้ทางไอ้ ผู้กำกับเพิ่นก็ย้านมีเหตุการณ์
ครับผม
ลักรถลักขโมยก็เลยจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาประจำการ
ครับผม
รักษางานให้มันเกิดความสงบเรียบร้อย
อ๋อครับผมโอ้
สองมื้อครับ
ครับผมโอ้
เอาใส่กำลังทั้งหมดจากโรงพัก ไชยวานนี่แหละครับ
ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณเจ้าหน้าที่อำเภอไชยวานครับมาดูแลความสงบให้อ่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในงานฉลองโบสถ์นะครับ
ครับผม
คุณแม่จันมานะครับคุณแม่จันมา
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับผม อ่าเพิ่นกำลังจะไป
ยิริยะนะครับท่านอยู่ไหนมารับหลานท่านด้วยนะครับ
อ่าทำบุญถวายผ้าไตรทุกครับขอรบกวนครับนี่แหละครับครับผมสวัสดีครับ
ตอนนี้ร้องไห้อยู่ที่กองอำนวยการนะครับ นะครับเด้อ ให้ยกกองอำนวยการตอนนี้ละหมู่สิบเจ็ดหมู่สิบเจ็ด ครับผม
ครับไป อันนี้เป็น อ่าบริเวณในงาน
ขอกราบขอบพระคุณนะครับในส่วนของ
ครับ
ที่ดูแลเพราะว่าจะเป็นโต๊ะเต็นท์เก้าอี้ทาง
เดี๋ยวสิไปหา
น้ำก็ดีนะครับ
อ่าโรงทานกันหลายครับเดี๋ยวสิไปขอ
มารับหลานแล้วนะครับ
เยี่ยมโรงทานเหมือนกันครับ
ท่านนายกสุรสิทธิ์สมศรีทองครับ
อ่ามีแต่สายบุญครับ
นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณฝ่ายปกครองอำเภอไชยวานทุกทุกท่าน
ครับ อันนี้ก็ นักแสวงบุญกำลังจะไปถวายผ้าไตรในโบสถ์ครับ
ผู้ใหญ่อภิสิทธิ์จำไปรักหมู่ที่หนึ่งผู้ใหญ่โดสิทธิ์โพทิพย์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม
นะครับ อ่านัก นักแสวงบุญเฮาสิไป
ผู้ใหญ่สุดใจทารัตน์หมู่ที่สิบเจ็ดผู้ใหญ่บ้านลำพรถมปัดหมู่ที่เจ็ดนะครับ
มาจากไสครับ อ๋อครับก็โอ้ก็พาลูกหน่อยมาทำบุญพร้อมครับ
แล้วก็สารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์
อันนี้คือนักแสวงบุญของ
ทรสต่างๆนะครับร่วมทำบุญด้วยกันวันนี้ก็ขอกล่าวขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับ
อ่าชาวพุทธ นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับโมทนาด้วยครับ
ผ่านไปก่อนนี้ก็ท่านครับโอเคครับ
ก็มีหน่วยพยาบาลมาดูแลนะครับการ อ่าเจ็บป่วยนะครับคนมาในงานส่วนมากนะครับกำลัง อ่าตรวจสุขภาพให้อยู่ครับ
ของที่งาน ทาง
เมื่อวานก็มานะคะ วันนี้ก็มาอีกจน
ครับ
ผู้หมวด
สิ้นสุดงานบุญ
โล่งนะครับนี่โอ้โหเบอร์นะครับสามสิบนาย
ครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอันนี้เป็นหน่วยงานของอ่าพยาบาลไชยวานโรงพยาบาลครับเพิ่นก็ให้หน่วยงานมาดูแลอ่าการเจ็บป่วยของคนมาในงานครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับอันนี้ก็บริเวณในงานครับติดปัญหา อ่าถามเมื่อว่าญาติธรรมลงท่านเพิ่นเยอะแยะครับ บ่รู้ว่าจะถามบ่ครบหรอกครับ หลายพันโลงครับ ลงท่านครับญาติธรรมญาตินักแสวงบุญล่ะครับ อ่านะครับก็เลาะมานี่ก็มาเห็นโรงทานส้มตำครับ ตำบักหุ่งนี่หรือว่าส้มตำมามาจากไสครับ
มาจากร้านตำแหลกค่ะ ร้านตำแหลกตรงข้ามกับไปรษณีย์ไชยวานจ้ะ
ต้องขอบคุณผู้ที่พาหลานหน่อยมาเด้อครับบางหันนะครับ
ครับผม อ๋อนะครับ
ตอนนี้ทางผู้ปกครอง
อันนี้ครับเป็น
มารับแล้ว
โรงทานส้มตำครับก็เป็น
ก็ขอบคุณกับ้พี่น้องเขาเด้อที่ทาง
โอ ครับโอ้นะครับก็เพิ่นก็
มาตรต่างจังหวัดหรือทางไก่เคียงก็ดีนะครับจำปาหน้าทอน
เพิ่นมารับบุญท่านครับ อ่าถ้าบ่มีผู้มารับเพิ่นก็บ่ได้บุญนำเนาะครับ
ได้ยินข่าวแล้วก็จะมาร่วมบุญนะครับยึดกองอำนวยการตอนนี้
อ่าครับ อ๋อครับอ่าครับ
ยังมีผ้าไตรแผ่นทอง
อ่าขอบคุณโรง โรงทานนะครับเด้อขอบคุณโรงทานตำบักหุ่งครับขอบคุณครับ
เขียนซื้อพี่น้องเข้านะครับ
อ๋อครับอันนี้ก็มาพอ
เตี๋ยวกาแฟ แกงหวายซุปหวายค่ะวันนี้นะ
อ๋อ ครับ โรงทานมาจากวาริชภูมิบ่ครับ
ค่ะ
โอ้อันนี้ เฮาเฮ็ดโรงทานนั่นเด้อครับมีก๋วยเตี๋ยวบ่ครับหรือเฮ็ด
มีก๋วยเตี๋ยวมีกาแฟโอวัลติน
ครับผม
มารับตอนรถไปแล้วนะครับขอบคุณมากนะ
ก็แกงหวายซุปหวาย
อ๋อครับ
ครับ
ถวายพระ
ครับผมโอ้ถวายพระด้วย
ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับเจ้าของรถที่
นะครับโมทนาสาธุครับเพิ่นก็มาเฮ็ดโรงทาน
อยู่แผ่นที่ป้ายนะครับตอนนี้ท่านเคลื่อนแล้ว
อ่าผู้มารับทานก็หลายครับ
ที่ได้รับการ ร่วมมือร่วมใจกัน
อ่า
นะครับถือว่า ผู้ที่เดินทางไกล
งาน อ่าโรงทานฉลองโบสถ์ของพระอาจารย์สมหมายอยู่
นะครับมีงานเร่งด่วนโอกาสเดินทาง
อำเภอไชยวานครับ
กลับด้วยความปลอดภัยนะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านได้เข้ามาร่วมวันนี้เป็นสถาน
อ๋อครับ ขอบคุณครับ
ยิ่งใหญ่นะครับ
ครับขอบคุณครับ
คุ้มครองปกปักรักษาทางราชการต่างๆนะครับท่านก็
ครับครับเรามานี่ก็มาเห็น
เข้าร่วมนะครับถือว่าให้ความกรุณาในการทางอำเภอไชยวานเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณท่านนะเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
อ่าคนสวยๆงามๆว่ารู้ว่าเพิ่นเฮ็ดโรงทานหยังครับอันนี้โรงทานมาจากไสครับ โอ้มาจากเพชรเกษม
ก็บ้านชัยวานนี่แหละ
โอ้เพชรบ้านอยู่อำเภอไชยวานเนาะเนาะ
ขอบคุณอสมทุกบ้านเด้อครับอสม
ครับก็มีโรงทานอันเฮาเฮ็ดได้ครับข้าวปุ้นบ่
อสมเฮานะครับที่ได้เข้ามาร่วมตรวจคัด
ขนมจีนแกงเขียวหวานปลากาย
โอ
กรองโควิดสิบเก้า
้ขนมจีนนะครับโอ้นะครับก็มีเป็นญาติธรรมสายบุญของเพิ่นคือกันครับก็มาตั้งโรงทานมีแต่นักแสวงบุญครับ
ถึงพี่น้องเรา อาจจะมีพี่น้องที่เข้ามาร่วมงานกันเยอะครับ แต่ก็มีการตรวจคัดกรองเป็นอย่างดี นะครับเมื่อวานนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็ขอชื่นชมกับพี่น้องเราชาวไชยวานด้วยนะครับ
นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่มา อ่าร่วมบุญเฮ็ดโรงทาน ให้พี่น้องกินครับ
ที่ได้
ครับขอบคุณครับ
ร่วมกันในส่วนของกิจกรรมที่
อ่านะครับเลาะมานี่ก็มาเห็นโรงทานญาติธรรมของเพิ่นคือเก่าครับมีเยอะแยะครับอันนี้โรงทานมาจากไสครับ
ต่างๆที่ ให้กิจกรรมของทาง ก็ขอกราบขอบพระคุณกับครอบครัวท่านด้วยจากวันที่โรงทาน
ค่ะอยู่บ้านชัยวานนี่แหละจ้า
ขอบคุณทางการดูนะครับเด้อตอนนี้ก็ยังเหลือ
อยู่บ้านชัย บ้านไชยวาน
โรงทานครูอารยาค่ะ
ท่านจะเดินทางบุญ
อ๋อของ
ทางเจ้าหน้าที่บริการเท่ากับที่ได้เข้าไปลงทาง
โรงทานของ
ทองอารยากับ
โลกขั้วในโลกขั้วกลางอย่างเดียวนะครับ
ครับ
แต่ว่ายังอีกหลายมือที่ทาง
อันนี้ก็
ลูกหลานทางคณะกรรมการวัดป่าไชยวาน
แล้วแต่ผู้มีจิตศรัทธาอันนี้คงจะเป็น
ที่ได้
อ่าโรงทานกาแฟครับ
จัดเก็บ
เป็นโรงทานกาแฟนะครับบ่จะเป็นเครื่องดื่ม
อุปกรณ์ต่างๆต่างๆทั้งขึ้นทั้งหมด
นะครับคาดว่าจะเป็นของคุณครูบ่ครับ
นะครับ และวันนี้นะครับก็
อ๋อนะครับ
ขอกราบขอบพระคุณ
อ่าก็เป็นสายบุญของเพิ่นคือกันครับ
ในส่วนของ
เป็นญาติธรรม
ด้านเครื่องเสียงด้วย
ของพระอาจารย์ครับ
นะครับที่
ครับขอบคุณครับ
พี่น้องเราได้ยินได้ฟังอยู่ในขณะนี้นะครับก็จากทางวัดป่านับถือ
แต่หลายๆโรงทานครับบ่รู้ว่าจะเลาะไปทั่วบ่ครับ
ของท่าน หลวงพ่อวี่เฮา
เป็นพันๆโรงนะครับมื้อนี้นะครับ
นะครับให้ความเมตตากรุณาทางวัดเป็น
อ่านะครับเลาะมา อ่าหาเบิง อ่านักแสวงบุญครับ อันนี้นักแสวงบุญลงท่านน้ำไม้ใสครับ
เลี่ยงรถด้วยนะครับ
โอ้ญาติธรรม นักแสวงบุญของพระอาจารย์นะครับก็มาตั้งโรงทานครับ อ่า อ่ามาตั้งโรงทานของ อ่าพระอาจารย์สมหมายฉลองโบสถ์ ศิลาแรงเพิ่นครับ อันนี้โรงทานเราเฮ็ดหยังครับ
ขนมปังปิ้งค่ะ
โอ้ครับโอ้เป็นแต่แซ่บอยู่ครับ
แซ่บค่ะ
อ๋อนี่นะครับ นี่คือนักแสวงบุญอันใดอ่าเพิ่นมี อ่าจิตทานในแซ่บๆก็จะมากินมาทานครับ อ่าก็มาสั่งโรงทานมาเฮ็ดโรงทานให้พี่ให้น้องกิน อ่าที่มาในงานหลายๆคนหลายๆอำเภอหลายๆจังหวัด นะครับหลายๆภาคครับ โอ้ครับ ครับครับ
ลานจอดด้านหน้าฝั่งทางทิศใต้ของวัดป่าไชยวานนะครับ
อ่าครับ
ขอความกรุณาท่านเลื่อนรถด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ้าเรารถ
อ่านะครับเลาะมาเนี่ยมาเห็นโรงทาน คาดว่าจะเป็นซาลาเปาบ่ครับ โอ้นี่ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่านะครับ นี่อ่านักแสวงบุญครับ เห็นผู้ใดมากินมาทานเพิ่นก็ได้ให้ครับ อ่านี่อันขออนุญาตลงทานเอามาจากไสครับลงทานซาลาเปาครับ
จ้า ตามท่านจ้า
ฮะ
มาแต่มันไผ่
โอ้อำเภอบ้านไผ่บุญบ่ครับ
จ้า บ้านไผ่จ้า
อ๋อนี่เป็นศิษยานุศิษย์นะสายบุญเป็นมาตั้งโรงทานครับ อ่าอยู่งานพระอาจารย์สมหมายนี่แหละครับ งานอ่าฉลอง โบสถ์ศิลาแรงเพิ่นครับ ศรัทธาเพิ่นก็มาเยอะครับ มาจากสารทิศ มาจากอำเภอบ้านไผ่ก็มา หลายๆจังหวัดหลายๆภาคมาครับ นะครับขอขอขอบคุณ อ่าทุกท่านนักแสวงบุญนะครับเด้อ นี่เอา อ่าซาลาเปา <laughs> เออให้ ครับขอบคุณครับ อ่าโมทนาสาธุด้วย
นั่นเตรียมพร้อมเลยรถขนาดไม่ได้ยินน้ำคนนี่
อ่านะครับเลาะ เลาะมาเนี่ยมาเห็นโรงทาน
ลูกชิ้นนึ่งนะคะ มาจากอู่สุภาพนะคะผมหน้าสถานีตำรวจนะคะ
นะครับ ครับ ครับ เอออ่าครับดีมากครับ ดีมากครับ
วางเทสก่อนเหรอพ่อเอาแม่
อืมนะครับโรงทานเน่าเฮ็ดหยังนะครับขอบคุณมารับท่านรับบุญหลายๆครับ
ครับผม
ลูกค้าลูกลูกชิ้นหนึ่งครับ เบิดพอดีครับ
อ๋อลูกท่าน
วันนี้คันว่างหันมาทางนี้ได้อครับเดี๋ยวเสียแนะนำมาเลยครับเลยครับ
ครับครับ ครับโอ้ครับ โอ้ขอบคุณหลายๆครับที่มา
ครับผมขอบคุณครับ
อ่านี่เป็นนักแสวงบุญ
บ่ชิมบ่ครับ
เป็นนักแสวงบุญครับเพิ่นมาตั้งโรงทาน
เอากระตา
เอ่ออยู่ในงานนี่แหละครับ นี่นะครับ คือโรงทานเตรียม
ทางนี้ด้วยครับโรงทานไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ
อ่า ฮะ
ที่ ไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ อยู่ที่หน้าตลาดสดเทวันนะครับ ที่ตั้งนะครับ
ครับ
ขายทุกวันครับ ตอนเช้าตรู่เลยครับ
ครับ
น่องไก่ใหญ่ ๆ เลยครับ
อ๋อครับ
ใหญ่ ๆ เลยครับ ใส่ถุงให้เพื่อนเจ้าของนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับนี่แหละครับ นักแสวงบุญกับหลายๆโรงทานมากครับมา อ่าร่วมโมทนาท่านนะครับมา อ่าเป็นศิษยานุศิษย์ของ นักแสวงบุญของอาจารย์สมหมายนะครับนี่คือนักแสวงบุญครับ ครับขอบคุณครับอ่าโมทนาด้วย นะครับขอบคุณครับโอ้เบิ่งเนี่ยครับอ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่แหละครับนี่คน อ่านะครับนักแสวงบุญก็มีแต่คนสวยๆงามสิครับเกิดศาสนาก็ให้ร่ำให้รวยสวยงามกว่านี้นะครับเด้อ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เบิ่งเด้อครับเด้อเบิ่ง
อันนี้เป็นโรงทานขนมปิ้งครับ
ลงท่านต่างๆที่มา เป็นแล้วก็
โอ้กันนี่ถือว่าเลี้ยงคิว
เปลี่ยนนะครับ
นะครับ อ่าเลี้ยงคิวหลายครับ เป็นโรงทานอ่าขนมปังปิ้งประมาณนั้นครับ อ่านะครับรอมานี่มาเห็นโรงทานคุณยายคุณยายมาจากไสครับ
มาอยู่วัดชาวบ้านนี่แหละจ้า
โอ้ครับ
บ้านค่ายเสรี
ครับผม อ่าญาติธรรมไชยวานนักแสวงบุญมาเฮ็ดโรงทานอันนี้เพิ่นเอิ้น
ขนมดอกบัวคือขนมฝักบัวโบราณบ้านเฮา
โอ้ครับ โอ้มีมาแต่โบราณเลยตัวนี่ขนมฝักบัวนี่
มีมาแต่โดนแล้วจ้า
บ่ครับ
บ้านเฮาก็สิเอิ้นว่าฝักบัว ในเมืองก็สิว่าดอกบัว
อ๋อครับอ๋อนี่นะครับ อันนี้เกิดมาให้รถครับอันนี้
มันใหญ่ไปหน้าละหนู
เพิ่นยังอ่ามีคุณยายยังอนุรักษ์ภูมิปัญญาโบราณขนมฝักบัวไว้เก่าๆยังมีอยู่ครับ
จ้า
อ่ามื้อนี้เพิ่นมาตั้งโรงทานอยู่อ่าวัด อาจารย์สมหมายงานฉลองโบสถ์เพิ่นครับ ครับขอบคุณครับ
เอ่อของที่อยู่
อ่านะครับ
ตามที่ตั้งของวัดป่าเทวานะครับ
เลาะมานี่มาเห็นญาติธรรมนักสายบุญครับเพิ่นกามาเฮ็ด
ที่อยู่ของเพื่อนเดียวกันขอขยับตัวเลยนะครับเด้อ
อ่าโรงทานปั้นข้าวจี่ครับ
บันไดกำลังจะออกเลยนะครับ
เมื่อกี้บ้านน้องแวงแก้มหอมค่ะ
เอาลงข้างหน้าครับ มันต้องการทางด้วย
มาโรงทาน
ป่าน้องแวงค่ะ
นะครับ เอาจะขอขยับลงไป
มาจากหนองแวง
ค่ะ
จะลอยครับ
ครับตำบลอำเภอใดน้อครับเนี่ย
ตอนนี้จะออกแล้ว
ตำบลไชยวานอำเภอไชยวานค่ะจังหวัดอุดรค่ะ
อ๋อครับเป็น ครับผมเป็นญาติธรรมสายบุญของพระอาจารย์ก็มาตั้งโรงทานปั้นข้าวจี่ นะครับปั้นข้าวจี่ก็มีมาแต่โบราณแล้วครับ อ่าเพิ่นก็มี
บอกไปเลยนะขิงว่าใส่อะไรบ้าง
มีใส่ ใส่ฟักทองค่ะใส่บักอื้อล่ะค่ะ
ครับ
แล้วก็ใส่กะทิ
ครับ
ใส่รสดีน้ำจริงๆนะคะ
อ๋อครับอ๋อครับโอ้
มีสามส่วนอยู่
ครับเป็นตาอร่อยครับ
มามาแยกมา
เป็นตาอร่อยครับเป็นตาแซ่บ
ค่ะเป็นตะแซ่บนัวๆค่ะ
<laughs> เออนะครับ
มามีอะไรบ้างสูตร
อ่ามาครับ
เออ
อ๋อครับ
มามาช่องยูทูบไปแล้วช่อง
อันนี้เป็นโรงทานบ้านเขากี้ครับโอ้สุดยอดครับ
ดีค่ะ
ครับครับ
ดูดูคนคนทำนะคะ
อ่าครับ อ่าครับขานักแสวงบุญเกิดชาติใดกับสวยงามคือเก่าเลยครับเด้อให้สวยกว่านี้ครับนี่คือนักแสวงบุญครับเพิ่นมาตั้งโรงทานปั้นข้าวจี่ครับ ปั้นข้าวจี่มีมาแต่โบราณแล้วครับ
บ้านหนองแวง แก้มหอม ตำบลไชยวาน
บ่ครับ
ครอบครัวของ
อ๋อครับ
คุณ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับกับโมทนาสาธุบุญนำเด้อครับโอ้เนี่ยครับคนก็มารับทานหลายๆครับ ครับขอบคุณครับเดี๋ยวจะไปหาสอหาถามไปเรื่อยๆแหละครับ นะครับรอมานี่ก็มาเห็นโรงทานโอ้คาดว่าของโรงทานของอ่าหลวง พ่อ ความเห็นโอ้คุณครับ อ่าในคาดจะจะเป็นหลวงปู่นะครับ เป็น อ่าให้ลูกให้หลานมาตั้งโรงทานครับ อ่าโรงทานเรามาแต่ไสครับ
มาแต่อุดรครับ
มาจากอุดรเนาะ
ครับผม
ครับ นี่ก็เป็น สายบุญญาติธรรม นะครับก็มานักนักแสวงบุญครับ อ่า นะครับผู้มารับลงมารับท่านก็หลายครับ อ่านะครับรอมาเนี่ยก็มาเห็นนักแสวงบุญที่เก่าครับลงท่านมาเฮามาจากไสครับ อ๋อครับโอ้ศิษยานุศิษย์ชัยวัฒน์เนี่ยหลายครับ จากสารทิศก็มาครับ มา อ่าเฮ็ดตั้งลงท่านตำบักหุ่ง นะครับ นี่เฮ็ดส้มตำนั่นแหละครับโอ้เยอะแยะครับมาเป็นทีมงาน นะครับ มาเป็นทีมเลยครับ ครับขอบคุณครับคนก็มา หลายครับ อ่านี่ก็เป็นสายลงท่านอยู่ริมป่าก็มีลงท่านกับสถานที่ อ่ากว้างเป็นหลายๆ อ่าสิบไร่ก็ยังบ่พอครับเป็นลงท่านสายบุญของพระอาจารย์สมหมายครับงานฉลองศาลาเลาะมานี่มา เลาะริมป่านี่ครับ มาเห็นลงท่านเป็น ขอสอคนจังน้อยครับ ลงท่านน่ะมาจากไสครับ
มาจากปัจเจวานจ้า
อ๋อมาจากบ้านไชยวาน ครับขนาดบ่มีหมองอยู่อยู่ในป่าก็ยังมีจิตศรัทธาเข้ามาอ่าตั้งโรงท่านนะครับ นี่คือสายบุญครับ ว่าเพิ่นมีหยังแน่ครับ อันนี้มี หยังแน่ครับ อันนี้เป็น ครับโอโอวัลตินบ่ครับ อ่าครับเว้าสู่ฟังนะครับ มีหยังแน่ครับ ครับ มีโอวัลตินมี
ด้วยมียำมีขนมฟาร์มเฮาส์
อ๋อมี มีโอวัลโอวัลตินมีกาแฟ
ยำ
โอ้นะครับ มานี่
ฟาร์มเฮาส์ด้วย
คงจะเป็นญาติธรรมนักแสวงบุญอุดมด้วยสมบูรณ์ครับ นะครับอุดมด้วยบุญนะครับ ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ อันนี้ก็ หลายๆลงท่านครับ ครับประตูเข่าสองทางนี่โรงท่านเต็มเลยครับ อันนี้ก็เป็นอีกทางเขาทางหนึ่งก็มีแต่โรงท่านครับเดี๋ยวจะไปหา สอบกันว่ามาจากไสแน่ครับ ครับกลับมา ก็มี ก็มีเจ้าหน้าที่มาดูแลในงานครับผม อ่านี่ครับนี่มีเจ้าหน้าที่ครับมา อ่าเพิ่มพลังนะครับ มาดูแลความสงบ อ่าภายในงานของเพิ่นครับนะครับมีหลายหน่วยงานหลายหน่วยงานนะครับ เข้ามาอ่าดูแลช่วยกันครับ
วิดีโอวะจ้ะ
อ่าครับเมื่อนี้รอมาเห็นอ่า โรงทาน อันนี้โรงทานหยังครับ
โรงทานน้ำกาแฟโบราณจ้า
กาแฟโบราณนี่มาจากไสครับ
อำเภอบ้านผือค่ะ
อำเภอบ้านผือเนาะโอ้อันนี้ก็มาไกลอยู่ครับก็มีต้นดอกเงินมาทำบุญพร้อมครับอ่าคนมาอ่าเลี้ยงคิวเอาเลยครับอันนี้คาดว่าจะได้บุญได้กุศลเยอะแยะนะครับเห็ดกันมาเห็ดน้ำกับบ้านครับอ่าขอบคุณครับขอบคุณครับอ่านี่นักแสวงบุญทั้งหลายก็มาเห็ดลงท่านนะครับอ่านะครับรอมานี่ก็มาเห็นโรงท่านญาติธรรมนักแสวงบุญของเพิ่นว่าบุญเห็ดโรงท่านหยังครับเดี๋ยวไปเบิ่งครับอืมครับคงจะเป็น
ย่ายกับเสื้อเกือบ
เอาใส่กระเป๋าเสือใส่กระเป๋าเสือ
โอ้นะครับเขาเนาะกับท่านครับ
ไม่ใส่เนาะ
คาดว่าจะเป็น
ใส่บุญ
ไอศครีมครับ
เสื้อเกือบไม่ใส่บุญครั้งดอกย่ายก็ได้
แมนอยู่แมนอยู่
อ่าอันนี้เป็นโรงทานไอศครีมมามาจากไสครับ
โรงทานไอติมของพ่อพินิจบางมีสีครับ หมอดีครับ
โอ้ครับผม
หมอดีแม่ออดครับร้านเสริมสวยพรพันธ์
ครับ
ดวงพรบิวตี้ค่
บิวตี้ครับ
ครับขอบคุณครับวันนี้คณะแสวงบุญมาเฮ็ดโรงทานอยู่ในงานหลวงอาจารย์สมหมายนะครับฉลองศาลาฉลองโบสถ์เพิ่นคือเก่าครับโอ้นักแสวงบุญหลายครับเส้นทางเส้นนี้สุดปัดเลยครับนะครับเส้นทางฝั่งตะวันออกก็ยาวครับมีแต่โรงทานฝั่งตะวันตกกับโรงทานสุดคือกันครับนี่คือนักแสวงบุญของชาวพุทธชาวไทยครับขอบคุณครับ
ะ